สวัสดีครับทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะทีมงานล้มโต๊ะวิเคราะห์บอลมั่วๆซั่วๆของผมเองนะครับผมแต่ว่าเมื่อคืนนะผมแจกทีเด็ดไปแล้วนะครับนิวคาสเซิลนะครับใครที่เข้าก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ดนะฮะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะอีกหนึ่งคู่ที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับระหว่างคู่เซาท์แฮมป์ตันนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับผม ราคาก็เปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับลิเวอร์พูลก่อนเลยนะฮะผมว่าลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะ เก็บสามแต้มได้นะครับผมแต่อาจจะไม่สามารถทำเงินให้เราได้ครับ แล้วก็ เซาท์แฮมป์ตันนะครับก็มีโอกาสที่จะ เสมอ ในบ้านนะครับไม่ก็ แพ้ ในบ้านแบบไม่ขาดนะครับผมอาจจะแพ้ประมาณ สองหนึ่ง สามสอง อะไรเงี้ยเออแต่ว่าผมคงผมว่าคงไม่ หนึ่งศูนย์ อ่ะผมว่าคู่นี้น่าจะสกอร์ไม่ต่ำกว่าสามลูกอ่ะสามบวกอ่ะ อ่าครึ่งแรกอาจจะยิงกันแค่ลูกเดียวนะครับผมแล้วก็เก็บไปยิงกันครึ่งหลังทีมที่จะทำเงินให้เรานะครับผม confirm ไปที่เซาท์แฮมป์ตันนักบุญนะครับผม วันนี้ก็อยากฝากทุกคนไว้แค่นี้แล้วผมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าที่ผมวิเคราะห์ไปวันนี้พรุ่งนี้จะ เอาผลออกมาเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย